รถที่นำมาบรรทุกสิ่งของ แล้วสิ่งของนั้นมีความยาวยื่นออกมาจากตัวรถ เราจะต้องทำยังไงเมื่อต้องเอามาวิ่งบนท้องถนน น่าจะมีเพื่อนๆหลายๆคนนะคะที่ใช้รถในการบรรทุกสิ่งของ ซึ่งสิ่งของนั้นเนี่ยบางครั้งนะคะอาจจะมีความยาวยื่นออกมาจากตัวรถ โดยทั่วไปค่ะเราก็จะเห็นมีการเอาผ้าสีแดงหรืออะไรก็ตามที่เป็นสัญลักษณ์สีแดงเนี่ยมาผูกไว้กับสิ่งของตรงนั้นนะคะ ซึ่งนั่นก็คือวิธีการทำที่ถูกต้องค่ะ แต่จะให้ถูกต้องมากที่สุด นั่นก็คือกรณีกลางวันนะคะ เราจะต้องนำธงแดงหรือสัญลักษณ์ที่เป็นสีแดงนี่แหละค่ะ มาผูกไว้กับปลายสุดของสิ่งของนั้นๆนะคะ แต่ถ้าหากเป็นเวลากลางคืนค่ะ เราก็จะมองธงแดงหรือผ้าแดงนั้นไม่เห็นนะคะจำเป็นที่จะต้องมีแสงไฟจุดไฟหรือเป็นดวงไฟค่ะ มาติดไว้ตรงปลายสิ่งของนั้นๆ ซึ่งจะต้องเห็นได้ชัดนะคะ ในระยะที่ไม่น้อยกว่า 150 เมตรค่ะ เพื่อที่จะให้ผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะคะ ที่เขาขับขี่มาด้านข้างหรือด้านหลังของเราเนี่ยสังเกตเห็นได้อย่างง่ายๆค่ะ ซึ่งหากเราไม่ปฏิบัติตามนะคะ เราก็จะมีโทษตามกฎหมายพรบจราจรทางบกค่ะ ดังนั้นนะคะ ขับขี่ปลอดภัยด้วยความห่วงใยครูเอ๋ วัชราวลี ทีมงานอาจารย์แดงค่ะ